เดี๋ยวเขาจะไม่รู้ว่ามางานศิลป์
เจ้าของบ้าน ระวังตรงนี้เนี่ยมัน
อาจารย์คะกราบสวัสดีค่ะ
มีระดับ
อาจารย์เราอยู่ข้างในค่ะ อาจารย์แข็งแรงมาก อาจารย์สุรักษ์มาแล้วนะคะ อาจารย์แม่ค่ะ
ใช่ครับทั้งหมดเลย ครับงั้น
ธรรมเนียมทิเบตก็มีพระอากาศ
สวัสดีค่ะ
เป็นสิริมงคล เป็นสิริมงคล โอเคยอง ของทิเบตนี่ของอินเดีย
โอ้ขอบคุณมากขอบคุณมากที่มาโอ้ แม่ร้านเลยของพี่
โอเค ห้าค่ะ ห้า ข้างหลังเลยจ้ะ
แต่ก็มีโรคอะไรอย่าง
ทำได้จ้ะ
โอเค
ทำไมดูเด็ก
เฮ้ยวางได้ไง
ทำไมดูเด็ก เฮ้ย จริง
ครับสวัสดีครับ ผมหงจรเสน่ห์งามเจริญนะฮะวันนี้ ผมรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยนะครับ อาจารย์ลาวัณย์อุปอินทร์ศิลปินแห่งชาติ และบ้านหลังนี้นะครับ วันนี้ก็คือ House of Upain เป็นพื้นที่ที่ผม จัดแสดง หมุนเวียนนะฮะเพื่อให้ คนที่สนใจงานศิลปะสามารถมาเรียนรู้มาชมงานศิลปะได้ที่นี่ยังไงรู้สึกตื้นตันใจมากที่ อาจารย์ลาวัณย์ ให้เกียรติเชิญผมมา ทั้งที่อาจารย์ลาวัณย์ก็บอกว่าเดิมทีจะให้ผมเป็นคิวแรกของงานนี้นะแต่ที่ผ่านมามีอีกคิวหนึ่งก่อนผมเพราะว่างานสไตล์เขาเป็นคิวบิซึมมันไปตรงกับงานของอาจารย์ สมโพธิอุปอินทร์ผมสร้างงานใหม่ เกือบทั้งชุดแล้วก็เป็นงานที่ทำงานก็เรียกได้ว่า ทำจนถึงดึกดึกดื่นดื่นนะฮะจากที่ไม่เคยนอนกลางคืนมาก่อนแบบตีสามตี
ผมรู้จักพี่หงจรมานานมากแล้วนะครับ แล้วก็เห็นงานพี่หงจรมาตลอด สิ่งที่พี่หงจรถ่ายทอดแล้วก็ express ออกมาให้โลกให้เราเห็นเนี่ย ผมว่าเป็นแนวทางที่ งดงามแล้วก็ทรงพลังมากนะครับ
ปลื้มใจมากเลยค่ะที่มีคนมาหลายๆคนอย่างเงี้ยนะคะ ที่ห้องแสดงนี่มันออกจะเล็กไปสักนิดหนึ่งนะคะ แต่ถึงยังไงก็งานคุณหงจรนี่ก็ยอดเยี่ยมมาก แล้วที่เชิญมาเนี่ยนะคะ คือประทับใจมากที่สุดเลยเป็นคนที่ไม่เคยเข้าสถาบันนะคะและทำงานได้ขนาดนี้เนี่ย แล้วก็ขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งที่คุณหงจร ให้ลูก ควีนอลิซาเบธ ลูกแก่แต่ดิฉันรูปหนึ่งซึ่งดิฉันชอบมากเลยรูปนั้น
ที่ผมได้รับเกียรติจากอาจารย์อย่างยิ่ง
ผมก็ถามแล้วไม่เห็นมีรูปผมเลย เขาบอกเขียนเฉพาะคนที่ตายแล้ว เพราะฉะนั้นก็ อีกไม่กี่ปีได้เขียนรูปผมแน่แล้วผมจองเมื่อศิลปินไทยยกย่องพระนางเจ้า ของประเทศอังกฤษ ซึ่งคนอังกฤษยังทำไม่ได้เลย แต่เมื่อผมพูดแล้วผมก็อยากจะพูดนิดหนึ่งนะครับ เขียนรูปพระนางเจ้าแล้วเนี่ยควรจะเขียนรูป พระสามีของ พระนางเธอด้วย เพราะพระสามีเนี่ยเป็นคู่ทุกข์คู่สุขมาตลอด และผมอยากจะเรียนท่านทั้งหลายนะครับ พวกเรา ที่พอจะมีสตุ้งสตังค์อยู่บ้างช่วยซื้อรูปของจรด้วย เพราะของจรเขาอยู่ได้เพราะการเขียนรูป ช่วยซื้อรูปเขานะครับเพราะศิลปินจะทำรงอยู่ได้เนี่ยก็ต้องมี ผู้อุดหนุนจุนเจือ หวังว่าท่านทั้งหลายเมื่อชมรูปแล้ว คงจะซื้อรูปของจรและของจรก็จะเขียนรูปให้เราชมต่อไป
กราบขอบพระคุณอาจารย์ลาวัณย์ เมตตาผมมาก กราบขอบพระคุณนะฮะคุณดุครับ
อาจารย์บอกว่าให้หญิงบอกว่าได้เลย
บำบัดเลยนะเอาแค่ยาว
อีทฟุตบาทนี่ก็มีผลงานเพลงจดหมายถึงพ่อง